สวัสดีครับ ผมคฑา ชินบัญชร เห่งเต็กเฮียง เชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาที่นี่เลยครับ ตรุษจีนต้องมา 29 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์นี้ งานตรุษจีนที่ริมน้ำแม่กลอง จังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะครับ มารับพลังบวกดีๆ จากน้ำไม้ไฟดินทอง และตัวมังกรครบส่วนเลยครับ ทั้งหัวมังกร ท้องมังกร เกล็ดมังกร สันหลังมังกร และหางมังกร ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ มาที่นี่เมืองราชบุรี เมืองแห่งมังกร ซินเจียอยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ อั่งเปาตั๋วตั๋วไก๊ มาราชบุรี เสริมบารมีตลอดปีครับ